สวัสดีนะคะ คลิปนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์บ้านดำค่ะทุกคน จังหวัดเชียงรายนะคะ พิพิธภัณฑ์บ้านดำนะเป็นของอาจารย์ถวัลย์ นะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะว่าจะเป็นยังไง นี่นะคะทุกคนตรงนี้เป็นมหาวิหารนะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ
ที่นี่นะคะเป็นของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีนะทุกคน อาจารย์ถวัลย์ ดัชนีนะคะ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ปี สองสี่แปดสอง ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ สำเร็จปริญญาตรีศิลปบัณฑิตเกียรตินิยมนะทุกคน จากคณะศิลปกรรม ประติมากรรมและภาพพิมพ์นะคะ มหาวิทยาลัยศิลปากร ภายใต้การสอนของ ศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรี ปริญญาโทด้านจิตรกรรมฝาผนัง อนุสาวรีย์และผังเมืองนะคะ และปริญญาเอกทางด้านอภิปรัชญาและสุนทรีศาสตร์ ราชวิทยาลัยศิลปะแห่งชาติอัมสเตอร์ดัมนะคะ
ตรงนี้คือรูปปั้นของอาจารย์ถวัลย์นะทุกคน
อาจารย์ถวัลย์ ดัชนีนะคะ มีผลงานแสดงเดี่ยวและกลุ่มมากมายหลายครั้งเลยค่ะ ทั้งในประเทศและนอกประเทศนะคะ รวมทั้งยังได้รับเชิญเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ และประสบการณ์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการประชุมสัมมนาทางศิลปะนานาชาติอยู่เสมอเลยค่ะ ผลงานบางส่วนนะคะ ติดตั้งแสดงถาวรเป็นศิลปะสมบัติของชาตินะคะ ในพิพิธภัณฑ์ศิลปะสมัยใหม่ และสถานที่สำคัญสำคัญทั้ง ของรัฐ และเอกชนหลายแห่งเลยค่ะ มีทั้งในและนอกประเทศนะคะทุกคน ซึ่งข้างในสวยมากจริงๆค่ะ
นี่สวยมากเลยทุกคน เก้าอี้เขาควายอะ
รวมทั้งอาจารย์นะคะ ได้ใช้เวลาทั้งหมดกว่า ห้าสิบ ปีนะ ในการสร้างพิพิธภัณฑ์ศิลปะในเนื้อที่กว่า หนึ่งร้อย ไร่ที่บ้านดำนางแลจังหวัดเชียงรายนี้นะคะ ที่นี่คือบ้านเกิดของอาจารย์ถวัลย์ค่ะทุกคน สำหรับการจัดแสดงศิลปะหลายแขนงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ นับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการศึกษาศิลปะและวัฒนธรรม ของอนุชนรุ่นหลังสืบไปค่ะ ตรงนี้นะคะที่ยืนดูอยู่ตรงนี้นะทุกคน เขาขายภาพวาดนะคะ ตามกำลังศรัทธาไปคุยกับเขาได้ค่ะ ว่าราคาเท่าไหร่นะ ภาพแต่ละภาพสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ทุกคนเขาเห็นว่าภาพ บนผนังแต่ละภาพนะคะ เขาจะมี คิว อาร์ code ให้สแกนนะ เหมือนจะมีลูกเล่นบางอย่างอยู่ในภาพนะคะทุกคน ลองไป ทดสอบดูได้นะคะ ถ้าใครอยากรู้นะ โต๊ะสองฝั่งซ้ายขวาจะเป็นเหมือนกันเลยค่ะ จะเป็นโต๊ะเขาควายนะคะ แล้วก็มีจระเข้หนังจระเข้อยู่บนโต๊ะนะ
ทั้งสองด้านเขาเป็นจระเข้นะทุกคนโต๊ะตรงกลางตรงนี้เป็น หนังงู ฝั่งนี้ก็งูอะไรอะ แต่ที่นี่สวยมากเลยค่ะ
เดินมาด้านหลังเลยค่ะ ก็มาเจอกับวิหารรามค่ะทุกคน ตรงนี้เข้าไม่ได้นะ แต่เราสามารถไปดูได้ค่ะ เดินต่อมาจากด้านหลังวิหารรามนะคะ เราก็มาเจอตรงนี้เลยค่ะ บ้านยุงข้าว หรือคนเหนือเรียกว่าเรือนหลองเข้านะเจ้า ที่นี่นะคะ เขาจะจัดแสดงเป็น โซนห้องครัวที่ใช้ในสมัยก่อนค่ะทุกคน ในการนึ่งข้าวทำอาหารนะคะ นี่เลยค่ะ สวยงามมากๆเลย ตรงนี้จะอยู่ทางฝั่ง ขวามือนะคะ ถ้าขึ้นเรือนมา ส่วนตรงนี้จะเป็นฝั่งซ้ายมือค่ะทุกคน เขามีโชว์แสดงกระบวยตักน้ำนะคะ แล้วตรงด้ามจับกระบวยนะ จะมีรูป แกะสลักต่างๆนะทุกคน มีหลายรูปมากๆเลยค่ะ สวยงามมากๆ นะคะ ที่เห็นด้านซ้ายมือจะเป็นสุขากระบวยลุงแสงค่ะ ส่วนด้านหลังตรงนี้จะเป็น สนามเด็กเล่นนะทุกคน มีมาโยกนะคะ มากระดกนะ มานั่งพักกันได้ค่ะ
ตรงนี้เป็นห้องแต้มค่ะทุกคน ด้านล่างมีของสะสมเพียบเลย ส่วนฝั่งตรงข้าม จะเป็นบ้านดำกาแลค่ะ ที่นี่สวยมากจริงๆนะทุกคน แล้วคนเยอะมากๆเลยค่ะวันนี้ ต้องมาชมกันให้ได้นะ ต้องบอกเลยว่าที่นี่คนเยอะมากๆจริงๆว้าว ตรงนี้นะคะ ด้านในจะเป็นพระพุทธรูปนะทุกคนเป็น พระพุทธรูปปางปรินิพพานนะคะ ตรงนี้เขาปิดนะ ตรงนี้เป็น พระพิฆเนศนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนที่เห็นด้านหลังนะคะ เขาเรียกว่านอแรดในรุ้งดาวค่ะทุกคน หรือว่าอูบเตารีดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ เข้าไม่ได้นะคะข้างใน เราสามารถมาดูได้นะคะ ที่ด้านข้างตรงนี้นะคะทุกคนก็จะเป็น ห้องจิตวิญญาณ อันแรกจะเป็นห้องจิตวิญญาณนะคะ ตัวที่สองจะเป็นหยาดน้ำ หยาดน้ำตาบนแก้วกาลเวลา แล้วก็ตัวที่สามจะเป็น อู่เปลวปล่องฟ้าค่ะทุกคน เดี๋ยวเราพาไปดูกันค่ะ นี่คือห้องจิตวิญญาณค่ะทุกคน เราจะไปดู นี่นะคะ ทั้งหมดก็เป็นที่เราเดินดูในวันนี้นะ เราอาจไม่ได้ถ่ายมาให้ดูทั้งหมดนะคะ ใครสนใจก็ มาได้นะคะ พิพิธภัณฑ์บ้านดำที่จังหวัดเชียงรายค่ะทุกคน มาง่ายมากๆแค่เปิด จี พี เอส นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ